สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับดิฉันฮอนชาทินีบุญยบลค่ะ
และดิฉันแอปเปิลมณีวันกิจเจริญค่ะ
ค่ะวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ก็จะได้พบกับฮอนแล้วก็พี่แอปเปิลในรายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ และแน่นอนค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ของใครต่อใครหลายคนนะคะ
ค่ะ
เราก็ยังมีเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพมาฝากกันเช่นเคยค่ะ
ค่ะรวมถึงนี่เลยฮอนเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยไม่ทราบนะคะว่าเดือนกันยายนนี้ค่ะก็เป็นเดือนแห่งหัวใจโรคนั่นเอง
ค่ะ อืม
หรือว่าโรคหัวใจนั่นเอง
เออนะไม่เคยทราบมาก่อนเลยเพราะว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยพอถึงต้นเดือนปุ๊บเมื่อไหร่จะสิ้นเดือนรู้กันแค่นี้ไงรู้กันแค่นี้จริงๆเออ
อืม เออ รอเงินเดือนออกหรือเปล่าแบบนี้นะเออ หัวใจก็เต้นตุ้มๆต่อมๆด้วยนะตอนนี้นะ
นะ
ถ้าเกิด
ยิ่งแบบว่าเป็นช่วงแบบว่าต้นเดือนก็ยังใจชื้นหน่อยหัวใจชีพจรก็เต้นแบบถูกจังหวะปับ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 อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่แอปเปิ้ล
พอเริ่มมาถึงกลางเดือนแทงหวยอ่ะหัวใจก็มีการลุ้นไงเสี่ยงไหมจะถูกหรือจะไม่ถูกถูกก็ดีใจไปถ้าไม่ถูกก็หดหู่พอใกล้ไปเดือนสิอันนี้สิเต้นแรงเลยถ้าเกิดคนไหนเงินหมดตั้งแต่กลางเดือนต้องรีบหาเลยนะหัวใจก็ต้องสูบฉีดตัวเองนิดนึง
<laughs> ลุ้น ค่ะ ใช่ค่ะ เออ คอยไปแบบว่าจะหยิบยืมใครนะ อันนี้ไม่ดีนะคะ
ลุ้นอยู่ตลอดเวลา
ไม่แนะนำนะ แบบนี้ไม่แนะนำดีกว่าค่ะเพราะว่าหัวใจนี่จะทำงานหนักเกินไปนะ
ใช่ค่ะ
อาจจะช็อกหรือหัวใจวายตายได้
แต่วันนี้นะกิจกรรมของเราที่นำมาฝากกันมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยแต่ว่าเรายกตัวอย่างให้ขำเฉยๆให้สนุกกันนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของการดูแลรักษาหัวใจคุณผู้ชมค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมดูแลรักษาหัวใจหรือยังคะ
หมายถึงว่าหัวใจคนข้างๆ หรือว่าหัวใจของเราเองคะพี่แอปเปิ้ล
ทั้งหมดทั้งมวลค่ะทั้งมวลค่ะ
โอ้ยโรคหัวใจนะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนค่ะคุณผู้ชมว่าในปัจจุบันนี้นะ มีคนไทยเนี่ยเป็นกันเยอะมาก สถิตินี่ถือได้ว่าเป็นอันดับต้นๆกับมะเร็งเลย
และที่สำคัญค่ะอัตราการเสียชีวิตของคนที่เกิดจากโรคหัวใจนะคะถือว่าเป็นอันดับต้นๆเช่นเดียวกันค่ะน้องฮอน
อืม ค่ะ แล้วสาเหตุหลักๆค่ะพี่แอปเปิลจริงๆแล้วเนี่ยโหคนเราเนี่ยก็รู้อยู่แล้วแหละว่าสาเหตุของการเกิดโรคร้ายแรงต่างๆเนี่ยมันมาจากตั้งแต่ที่เราเนี่ยชอบสะสมในการกินหรือว่าการเลือกโภชนาการในสิ่งที่ผิดๆ
ค่ะ รวมไปถึงนี่แหละค่ะคนที่ชอบสูบบุหรี่นะคะเป็นระยะเวลานานๆและที่สำคัญนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆก็เช่นเดียวกัน
โอ้ สาเหตุแรกเลย ใช่ค่ะ ก็จะส่งผลเนี่ยทำให้เราเป็นโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วยตรงนี้นี่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมหรือว่าติดตามรายการของเราอยู่อย่างต่อเนื่องนะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีการนำเสนอในเรื่องของสาเหตุของโรคหัวใจ รวมถึงอาการมันเป็นยังไง ถ้าคุณผู้ชมได้ชมและทราบเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าตรงนี้เราควรจะต้องหันมาดูแลตัวเองนะ
ค่ะ
ใส่ใจนะตั้งแต่วันนี้ถึงแม้ว่าเราอาจจะแบบว่ามาครึ่ง
ใช่ ยังไม่ได้เป็น
ยังไม่เป็นแล้วก็เดินทางในชีวิตเนี่ยมาครึ่งชีวิตแล้ว
ค่ะ
แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายัง รับมือกับมันตั้งแต่สักวันนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ยังทำให้ไม่เป็นโรคหัวใจแบบว่า
เป็นเรื้อรังไงน่ากลัวหรือแม้แต่คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ดูรายการเรามาแบบต่อเนื่องที่น้องฮอนบอกนะคะบางท่านเนี่ยเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วค่ะน้องฮอนขายิ่งดูรายการเรานะคะก็จะได้รู้เคล็ดลับในเรื่องของการดูแลหัวใจของคุณผู้ชมหรือโรคหัวใจได้อย่างดีขึ้นนะคะอย่างพี่เนี่ยยกตัวอย่างเลยเอาพี่ง่ายๆค่ะคุณพ่อเป็นโรคหัวใจต้องทำการผ่าตัดด้วยการทำบายพาสไม่ทำบอลลูนนะบายพาสนี่ถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพี่ได้มาจัดรายการสายด่วนสุขภาพนะคะ
น่ากลัวเออเป็นเรื้อรังอะไรอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห ค่ะ อืม
ตัวพี่เองค่ะก็ได้นำเอาเคล็ดลับตรงนี้ไปใช้คุณพ่อในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารเพราะว่าคุณพ่อเนี่ย
ค่ะ สำคัญเลยนะตรงนี้อืม
ไม่ได้เป็นเฉพาะโรคหัวใจค่ะคนที่เป็นโรคหัวใจส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโรคเบาหวานความดันตามมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ ถูกต้อง นี่ก็คือเป็นภาวะแทรกซ้อนนั่นเองอืม
ใช่แล้วค่ะอาหารค่ะจึงเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจในสูงวัยคุณพ่อพี่นี่คือจะ80แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอาหารการกินนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สอนในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างที่บอกไป
อ๋อสำคัญมากตรงนี้อืม
ผู้ป่วยโรคหัวใจใช่ว่าคุณจะออกกำลังกายไม่ได้นะคะคุณพ่อพี่นะถึงจะ80แล้วนะคุณผู้ชมค่ะดูตัวอย่างไว้นะแต่ใจท่านสู้มาก
ใช่ค่ะ อืม
ย้อนกลับเวลากลับไปนะคะเมื่อ 5-6 ปีก่อนนะคะที่ผ่าตัดทำบายพาสนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอชมคุณพ่อพี่เลยน้องฮอนขาเป็นคุณตาที่แข็งแรงมาก
ค่ะ อืม
จิตใจและกำลังใจดีมากถามคุณหมอทุกวันผ่าหรือยังจะเข้าหรือยังถ้าเป็นคนข้างเตียงนะ
<laughs> นี่ จะแบบว่ารู้สึกแย่นะห่อเหี่ยวนะจะผ่าตัดเหรอเออ
อายุน้อยกว่านะ ใช่แต่คุณพ่อพี่นี่ถามตลอดเลยแล้วคุณหมอก็น่ารักมากนะต้องขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาด้วยนะที่แบบดูแลคุณพ่อพี่ดีมากจนกระทั่งวันนี้ค่ะถึงแม้จะล่วงเลยมา
เออ ค่ะ อืม
6-7 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่การดูแลอย่างต่อเนื่องของพี่ที่ดูแลคุณพ่อมาถึงครอบครัวเนี่ยก็ยังต่อเนื่องในเรื่องของอาหารการออกกำลังกายง่ายๆเลยอายุเยอะจะให้ไปหักโหมแบบโหวิ่งลู่วิ่งหรือแบบว่าไปเตะฟุตบอลมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกกิจกรรมหรือเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับโรค
อืม <laughs> ค่ะไม่ได้มันก็เกินไป อืม ค่ะ ใช
พี่ก็ให้คุณพ่อเดินค่ะ
่ อืมถูกต้องค่ะพี่แอปเปิลเป็นวิธีที่ดีเลย
เดินด้วยการแบบว่าเดินรอบบ้านเนี่ยเดินนิดๆหน่อยๆคุณพ่อพี่ทุกเช้าเนี่ยจะเดินง่ายๆคือเดินไปคอยแบบว่าคอยเล็ม
ค่ะ ต้นไม้ดอกไม้เออ
ดอกไม้ต้นไม้ เดินคุยกับสุนัขแมวอะไรถือเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายให้ออกซิเจนในร่างกายเราได้สูบฉีดแค่นี้ก็ดีแล้ว
เออ ใช่ อีกอย่างหนึ่งนะเราก็ได้ผ่อนคลายด้วยจากการที่แบบว่าทำอะไรเพลินๆอย่างเช่นตัดกิ่งตัดต้นไม้นะหรือว่าพูดคุยเล่นกับสัตว์เลี้ยงในบ้านเออตรงนี้ก็ทำให้เกิดความเพลิดเพลินนะแล้วก็ผ่อนคลายด้วยอืม
ใช่ค่ะ ตัดต้นไม้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้ามีเวลานี่เลยค่ะก็จะพาท่านออกไปเดินห้างสรรพสินค้าโอ้โหหัวใจคุณพ่อพี่วัยรุ่นมากถึงจะ80แล้วนะจ๊ะ
ค่ะ อ่า ยังคงช้อปปิ้งอยู่
ไม่ หวั่นแม้วันมาม่าเลยจ้ะคือแบบว่าถ้าบอกว่าไปห้างสรรพสินค้านี่รีบเดินนำหน้าขึ้นรถทันที
ค่ะ
นะต้องทำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพยายามนะคะเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเขาว่าเขาชอบอะไรแล้วเขาจะมีกำลังใจที่จะอยู่กับเรารวมถึงกำลังใจที่เขาจะสู้ต่อโรคด้วย
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ เมื่อพูดถึงโรคหัวใจแบบนี้นะ
ค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับการที่เราเป็นโรคหัวใจนั่นก็คือมีโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งตรงนี้นี่เขาเกี่ยวข้องเลยกับโรคหัวใจโดยตรงนั่นก็คือโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนั่นเองค่ะ
นี่ไงกิจกรรมวันนี้ ค่ะ ต้องบอกเลยนะน้องฮอนค่ะว่าโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพแห่งนี้นะเป็นโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศไทยเรานะคะที่ดูแลในเรื่องของการรักษาหัวใจโดยตรงให้กับผู้ป่วยโรคหัวใจ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
และที่สำคัญค่ะชอบอีกหนึ่งอย่างของเขาก็คือ
อืม
นวัตกรรมที่เขาสามารถนำเอาสิ่งแปลกๆใหม่ๆการดูแลรักษาสุขภาพมาให้กับผู้ป่วยตลอดเวลาเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะตรงนี้แล้วเขาก็ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ชื่อกิจกรรมตรงนี้ค่ะว่า Home of Heart นั่นเองค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่ห้าง The Emporium นั่นเองนะคะ
อุ้ยตายแล้วครั้งนี้ไปจัดไกลนะจัดหรูด้วย
อ่า อ่ะ ทราบไหมคะพี่แอปเปิลว่าทำไมครั้งนี้เขาถึงไม่จัดที่โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพเอง
<laughs> ค่ะ เพราะ
เพราะว่าอยากจะไปจัดค่ะที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังแบบนี้ เนื่องจากว่าจะได้ให้หลายๆคนหรือว่าคนที่ไปเดินที่นั่นนะคะ
อืม
ได้ทราบถึงการที่ทางโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพเนี่ยใส่ใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทีมแพทย์สหสาขาเลยที่มาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนั่นเองนะตรงนี้นอกจากนี้ยังมีการให้ข้อมูลต่างๆค่ะ
อืม ค่ะ
หรือว่าการตรวจรักษาเช็คของหัวใจด้วยว่ายังแข็งแรงอยู่หรือเปล่า
อ่ะ ต้องบอกว่าเป็นการตลาดที่ฉลาดมากค่ะน้องฮอนค่ะเพราะว่าปกติแล้วนะคะคนเราธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสเดินเข้าสู่โรงพยาบาลอยู่ดีใครจะไปบอกว่าคุณหมอตรวจเช็คหัวใจให้หน่อยน้อยคนมากค่ะเพราะฉะนั้นท่านี่ถือเป็นไอเดียอีกหนึ่งอย่างค่ะของโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ที่เลือกค่ะไปเปิดกิจกรรมดีกลางใจกลางห้างดังนะคะเอ็มโพเรียมแห่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะเช็คอะเพราะว่าแบบไหนๆก็มาเดินห้างแล้วก็เสียเวลาเช็คอีกแค่10
อืม
นาที
ค่ะ
เราก็รู้แล้วว่าเราเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
อยากทราบหรือยังคะพี่แอปเปิลว่ากิจกรรมในงานวันนั้นมีบรรยากาศอย่างไรบ้างนะคะ
อยาก จริงๆแล้วอยากจะบอกน้องฮอนว่าอยากไปเช็คด้วยตัวเองด้วย
อืม อยากไปเองเลยนะเออตอนนี้ไม่ทันแล้วเออเขามีมาแล้วไปเก็บภาพมาฝากละกันนะคุณผู้ชมก็คงอยากจะทราบแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชมภาพบรรยากาศกันค่ะ
<laughs> ค่ะ นะ จ้ะ
เกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมมีความดีใจที่ ได้ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Home of Heart หรือบ้านหัวใจหลังแรกของประเทศไทย ในวันนี้ เป็นความตั้งใจของพวกเราที่อยากจะเผยแผ่ความรู้และสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับ ประชาชนและลูกค้าของเราทุกๆท่าน การทำงานมากๆการไม่ออกกำลัง สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้หัวใจเนี่ยเราจะมีอันตรายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจอ่อนเพลียเต้นผิดปกติ อยากให้พวกเราทุกท่านเนี่ยได้ตื่นตัวแล้วก็ เอามาเอาใจใส่ดูแลสุขภาพของเรา บ้างตามสมควร แล้วก็ดูแลคนรอบข้างของเราด้วย อยากจะขอเชิญชวน เพื่อนฝูงพี่น้องทุกท่านนะที่สื่อมวลชนด้วยได้เข้ามาดูวิวัฒนาการของหัวใจ ซึ่งเป็นโรคที่คุกคามหัวใจเราตลอดเวลา แต่เดิมหัวใจเนี่ยเป็นโรคเฉพาะคนมีอายุแต่ไม่ใช่นะฮะเพราะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย ต้องพยายามที่จะดูแลหัวใจของเราตั้งแต่ยัง อายุไม่มากนะฮะมันก็จะทำให้ตอนเรามีอายุมากขึ้นเนี่ย มี อัตราการเป็นโรคหัวใจเนี่ย น้อยน้อยลง ถ้าเราไม่เอาใจใส่ตอนที่เรามีอายุยังหนุ่มสาวๆอยู่เนี่ย ก็จะทำให้หัวใจเราเนี่ยมีอันตรายมากขึ้นแล้วก็อายุมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นมากขึ้น เพราะฉะนั้น ทั้งหมดที่เราทำเนี่ยก็อยากเห็นหัวใจของพวกเราทุกคนเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สามารถทำงานได้มีอายุที่ยืนยาวต่อไป
4 3 2 1 เรียนถามคุณหมอรักพินนะคะว่าโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนะคะมีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจอาทิคนไข้เจ็บหน้าอกแบบเฉียบพลันอย่างไรบ้างคะคุณหมอคะ
อาการเจ็บหน้าอกเฉียบพลันเนี่ยนะครับเป็นภาวะ อันตรายซึ่งจะเสียชีวิตได้ง่ายๆนะครับแล้วก็การรักษาเนี่ย จะต้องรีบ ให้การรักษาโดยเร็วที่สุดและทันท่วงทีนี่ความพร้อมเนี่ยก็แบ่งได้เป็น3องค์ประกอบนะครับความพร้อมในด้านบุคลากรความพร้อมของเทคโนโลยีและก็เงื่อนไขของเวลานะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าเราควรจะป้องกันสมัยนี้นะฮะป้องกันเนี่ยสำคัญกว่ารักษาโรค
อืม ค่ะ
รักษาโรคเนี่ยสายไปแล้วครับ ในการป้องกันเนี่ยเราต้องฟังการป้องกันตั้งแต่อายุน้อยขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
นอกจากจะรักษาตัวกันที่บ้านช่วยกันแล้วนะฮะก็คิดถึงโรงพยาบาลบางครั้งไม่ใช่ว่าเป็นของไข้นะฮะ
อืม
มาตรวจว่ามัน ของร่างกายของเรามีผิดอะไรผิดปกติบ้างถ้ามีผิดปกติจะได้รักษากันทันท่วงที
ค่ะคุณแพนเค้กเนี่ยดูแลในเรื่องของหัวใจคุณแม่ยังไงบ้างคะ
อย่าดื้อมาก <laughs> ก็จริงๆถ้าถามด้านความรู้สึกอะค่ะก็คงคล้ายๆกันเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดก็
เถียง
ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เรื่องของทานอาหาร ให้ครบไม่เยอะไม่มากจนเกินไปคืออย่าทานที่มันจะมีความเสี่ยงอะไรต่างๆก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะพี่หนิงแล้วก็เรื่องสุขภาพก็คือออกกำลังกายก็เป็นเรื่องภายนอกทั่วๆไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่านอกจากหน้าที่การงานที่เราต้องรับผิดชอบแล้วเนี่ยเราต้องใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะจริงๆแล้วหลักการเนี่ยนุ้ยก็ได้มาจากปอนเพราะว่าปอนแล้วก็ครอบครัวปอนเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นลูกค้าของที่โรงพยาบาลกรุงเทพอยู่แล้วแล้วก็ตรวจสุขภาพทุกปีปอนเนี่ยเป็นคนพานุ้ยไปบอกว่านุ้ยเราต้องเช็คนะเราต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะเพราะว่านุ้ยเองเนี่ยแนวราบเนี่ยไม่บ่นนะคะแต่พอแนวทะแยงขึ้นปุ๊บเดินขึ้นบันไดปุ๊บจะแบบ
ค่ะ เหนื่อย
อิดออดเหนื่อยทันทีนุ้ นี่นั่นเขาก็คงสังเกตแล้วก็เลยบอกว่า ไปตรวจเช็คไหมก็เลยเริ่มตรวจเช็คเป็นประจำค่ะ
เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี รวมถึงผู้เชี่ยวชาญของเราด้วยนะคะ
แล้วการบริการของโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนี่คือมีความพร้อมมากมากน้อยแค่ไหน
พร้อมมากครับโรงพยาบาลเรานี่เป็นโรงพยาบาลเอกชนซึ่งคิดว่า ทำแบบครบวงจรนะฮะ
ค่ะ
คำว่าครบวงจรหมายความว่าเราสามารถที่จะ ดูแลผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดเนี่ยฮะ
ค่ะ
ได้ทุกชนิดเลยครับแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญแต่ละแขนงเนี่ยฮะ
ค่ะ
หมดทุกแขนงนะฮะแล้วก็เราจะจัด บริการซึ่งทำงานได้อย่างรวดเร็วนะฮะผู้ป่วยก็จะได้รับบริการที่
อืม
รวดเร็วแล้วก็ได้รับบริการอย่างที่เราเรียกว่า caring หมายความว่าเรา รักษาอย่างเอ็นดูนะฮะ
ค่ะ วันนี้มีการจัดงานด้วยนะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็มีกิจกรรมทุกอย่างนะฮะกิจกรรมอันหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
อยากจะให้ประชาชน
อืม
ได้ทราบถึงโรคหัวใจแล้วก็ โรคหลอดเลือดโดยเฉพาะทั้งเก่าทั้งใหม่นะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้ทราบว่ามี การ ปฏิบัติตนยังไงเพื่อจะป้องกันโรคนะฮะแล้วถ้าเผื่อเป็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ควรจะปฏิบัติตนยังไงมารับการรักษาหรือตรวจบ่อยขนาดไหนแบบนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วใน4วันเนี่ยก็จะพยายาม
ค่ะ
กระจาย การให้ความรู้เนี่ยฮะไปถึง4วันเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ ประชาชนมาช่วยกัน มาสนุกสนานด้วยนะฮะไม่ใช่มาสอนหนังสือกันอย่างเดียว
ไม่เครียดแน่นอน
มาทำอะไรต่ออะไรไม่เครียดครับเป็นบ้านใหญ่ๆเนี่ยให้ทุกคนได้มาสนุกสนานกันครับ
อืมค่ะอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ทางผู้ชมทางบ้านก็อย่างนี้ฮะอยากจะให้รู้ว่าโรคหัวใจเนี่ยฮะเป็นโรคซึ่ง เป็นกันมากที่สุดโรคหนึ่งของโลกเนี่ยฮะของโลกของเราเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
อย่างประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะของเราก็บัน1 1 1 2ฮะของเรามะเร็งอาจจะนำหน้ามานิดหนึ่งนะฮะแต่ว่ายิ่งเจริญเท่าไหร่
อืม
โรคหัวใจก็เป็นมากมากเท่านั้นนะฮะแล้วก็ระวังตัวไว้นะฮะ
เป็นมาก อืม
แล้วก็เป็นโรคซึ่ง ป้องกันได้
ค่ะ
มากพอสมควรถ้าเผื่อเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นยังไงนะฮะแล้วก็ควรยังไง
ค่ะ
เราป้องกันได้เพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ติดตามได้ใน ดาราอัปเดต
แต่ถ้าหากคุณต้องการเกาะติดเบื้องหลังกองละครและภาพยนตร์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน พร้อมพูดคุยกับเหล่านักแสดงที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ติดตามได้ในช่วง ดูหนังดูละคร
ถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ไม่อยากตกเทรนด์อัปเดตเทรนด์แฟชั่นก่อนใครได้ที่นี่ เราจะพาคุณไปเกาะติดขอบเวทีแคทวอล์กแบบ exclusive
พร้อมทุกความสนุกจากทุกเวทีคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือการแสดงสดให้คุณได้มันก่อนใคร พบกันได้ในช่วง Fashion and Music
I love Dara พบกับพวกเรา
ทั้งหมดได้ที่นี่ ในรายการ
I love Dara
ห้ามพลาดนะคะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด โกแคท ผงาดเหนือชั้น เอนไซม์นาโน ว่างเหวียนเป่า มาดาม 22 ยอดขายถล่มทลาย ขายตรงเฮลั่น รัฐมนตรีสุรวิทย์หนุนเต็มที่ ดีเดย์ RBC คุมประกันเน่า สยบปัญหากินข้าว ยกระดับธุรกิจสู่สากล โรงงานซันคลาออกโรง สตาร์ซันชายได้สิทธิ์ขายหนึ่งเดียว ฝากครีโอ ค่ายจอยแอนคอยลงตลาด AP ฟอร์มทีมปลดแอกความจน ควงแขนแอมลิสกรุ๊ปลุกขายตรงเต็มพิกัด งัดกึ๋นวัดคุณภาพตลาดชาเขียว โออิชิ อิชิตัน มิเรอิ ใครดีใครอยู่ โรงพยาบาลศรีวิชัย ปรับโฉมใหม่โกอินเตอร์ ประกาศเข็นธุรกิจสู่ตลาดหลักทรัพย์เสริมศักยภาพ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
กลับเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างเบรกที่แล้วน้องฮอนพาไปชมกิจกรรมนะที่โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพจัดขึ้นที่เอ็มโพเรียมนะคะ ขอทวนกิจกรรมนี้นิดนึงได้ไหมคะว่าชื่อว่า
ได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะชื่อกิจกรรมนะคะว่า Home of Heart นั่นเองค่ะ ตรงนี้อย่างเมื่อเบรกที่แล้วค่ะ ก็ได้พูดคุยนี่เลยกับผู้อำนวยการของโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือนายแพทย์ประดับนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ได้เน้นแล้วก็ตอกย้ำค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการที่ต้องมีการดูแลแล้วก็ใส่ใจหัวใจมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอวัยวะนะคะ ทุกอย่างในร่างกายของเราค่ะน้องฮอนคะจะเคลื่อนไหวได้นะคะ
ค่ะ
ก็ต่อเมื่อหัวใจเราแข็งแรง
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่หัวใจเราหยุดเต้น หรือไม่แข็งแรงหรืออ่อนล้าลงเหมือนแบตเตอรี่ค่ะน้องฮอนคะ
อืม ค่ะ
ร่างกายเรานะคะอวัยวะบางส่วน
ค่ะ
มันก็ใช้งานไม่ดีถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลหัวใจกัน
ใช่คือถูกต้องเลย ใช่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการพูดถึงในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆที่นำเอามารักษานะคะกับโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดเนี่ยที่ทันสมัย
ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีความปลอดภัยด้วยนะ
นี่ไงสำคัญมากเพราะว่าผู้ป่วยหลายท่านนะ
อืม ค่ะ
กลัวในเรื่องของการช็อตหรือเช่นการใช้ตรวจหัวใจไงมันต้องใช้กระแสไฟฟ้าบางคนกลัวว่าจะเกิดการช็อตหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ ใช่ค่ะ เออ จะช็อกไปหรือเปล่าเออ
อันนี้ค่ะรับรองว่าโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพน้องฮอนไปมาแล้วบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเพราะว่าคุณหมอก็ได้ยืนยันกับเราด้วยนะในรายการค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเรามีบทสัมภาษณ์ด้วยพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจอีกแล้วมาฝากกันนะแต่ว่าครั้งนี้จะน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะ
แล้วหัวใจเนี่ยส่วนมากจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ในสมัยก่อนเนี่ยเราเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับโรคหัวใจที่จะเกิดกับคนอายุน้อยๆเนี่ยก็คือพวกโรคหัวใจแต่กำเนิดหรือพวกโรคหัวใจรูมาติก ซึ่งรูมาติกเนี่ยในประเทศที่เริ่มจะพัฒนาแล้วหรือในประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เริ่มจะ น้อยลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาเป็นโรคในผู้ใหญ่ซะเยอะนะครับในผู้ใหญ่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราเชื่อกันว่ามักจะเป็นในผู้ชายอายุสูงแล้วอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้30 กว่าปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะก็เริ่มเจอเลือดหลอดเลือดหัวใจอุดตันแล้วผู้หญิงที่เคยคิดว่าต้อง50 60 ขึ้นไปเดี๋ยวนี้40 กว่าก็เริ่มเจออันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นจากสภาพแวดล้อมแล้วก็ส่วนจากอีกส่วนหนึ่งก็มาจากการดำรงชีวิตพฤติกรรมซึ่งไม่เหมาะ นะฮะ
แล้วอย่างเรื่องของอาการล่ะคะที่ถึงนี้คือเป็นยังไงบ้างคะเบื้องต้นก่อน
เบื้องต้นเลยกลุ่มหนึ่งจะไม่มีอาการเลยตรวจพบจากการตรวจร่างกายนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอาการไม่ชัดเจนเท่าไหร่เช่นว่าเหนื่อยเร็วขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
ทานอาหารแล้วรู้สึกจุกจุกท้องเหมือนกับว่าแหมท้องอืดตลอดเวลานะครับแล้วก็เคยทำอะไรได้มากกว่านั้นทำไม่ได้รู้สึก เกิดภาวะมันกับไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงมันก็เหนื่อยหน่ายอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งประมาณ 75% นะฮะ 75-80% นี่อาการจะค่อนข้างชัด ก็คืออาการเจ็บหรือแน่นหน้าอก ขณะออกกำลัง
ค่ะ
พักแล้วหายนะฮะจะบอกได้บางคนที่เจ็บคือเจ็บเลยบางคนก็จะบอกไม่ถูกจะรู้สึกเหมือนกับแน่นๆเหมือนกับลมขึ้นแต่พอพักเหนื่อยแล้วหายกลุ่มที่เจ็บก็อาจจะมีการร้าวจุกขึ้นมาที่คอปวดกราม
ค่ะ
ไปที่ไหล่อาจจะเป็นไหล่ซ้ายหรือไหล่ขวาก็ได้
ค่ะ
นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นซ้ายเสมอไปหรอก นะฮะแล้วพวกนี้คือพักแล้วหายอันนี้อาการจะค่อนข้างชัด
ค่ะ
กลุ่มซึ่ง เราต้องระมัดระวังมากหน่อยจะเป็นกลุ่มซึ่งไม่มีอาการเลย นะฮะเพราะว่ากลุ่มนี้มักจะอายุไม่เยอะ แล้วก็กลุ่มที่เกิดไอ้ภาวะการเสียชีวิตกระทันหันหรือที่เรียกว่า sudden death เนี่ยมักจะเป็นกลุ่มนี้กลุ่มที่ไม่ค่อยมีอาการเลยหรือว่ามีอาการน้อย
จะฝากอะไรถึงผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจบ้างไหมคะหรือว่าอาจจะมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมหรือว่าป้องกันตัวเองอะค่ะ
คือจริงๆสิ่งที่ผมมักจะบอกเสมอๆไม่ว่าใครก็ตามที่มาถามนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าการรักษาโรคหัวใจที่ดีที่สุด
ค่ะ
คือการป้องกันไม่ให้เป็นเสียแต่ต้น
อื
นะครับด้วยการดำรงชีวิตที่ดีมีพฤติกรรมที่เหมาะสมควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆบุหรี่ถ้าเคยสูบก็เลิกสูบเสียนะครับบุหรี่เลิกวันนี้ไม่ใช่ความเสี่ยงจะหมดวันนี้นะฮะ ฤทธิ์ของบุหรี่ที่สะสมในตัวเรากว่าจะหมดเนี่ยบางทีใช้เวลา2ปีถึง5ปีกว่าที่ความเสี่ยงจะลดลงมาเท่ากับคนที่ไม่สูบ นะฮะ ถ้าน้ำหนักเกินในวันนี้ก็รีบๆลดเสียนะครับคือการป้องกันเนี่ยคือการรักษาที่ดีที่สุดเพราะรักษาแล้วเนี่ยยังไงคือถ้าเป็นขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยรักษาแล้ว เราได้ใกล้เคียงกับเดิมแต่มันก็ไม่เคย 100% นะครับ
โอ้โห
แหมดูแบบนี้แล้วนะคะทำให้หัวใจของพี่เนี่ยสูบฉีดและก็เต้นแรงมากขึ้นเลยค่ะต้องบอกว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่เป็นกำลังใจกับตัวเองด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ รวมถึงคุณหมอนะคะก็ได้มาให้ข้อมูลต่างๆนะเรียกได้ว่าเป็นสาระหรือเกร็ดความรู้ดีๆละกันสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจจะได้มีการดูแลรักษานะ
ค่ะ
ได้ทันท่วงที ไม่ใช่ปล่อยให้อาการเนี่ยโอ้โหเป็นหนักมากขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้เป็นโรคหัวใจวายได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญนั่นแหละค่ะคือจุดสำคัญเลยเพราะว่าคุณหมอเขาบอกแล้วว่าหัวใจเนี่ยนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดในร่างกายของเรานะคะอย่างที่บอกค่ะถ้าหัวใจเต้นดีทำงานดีทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายมันก็ดีตามมาถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าหัวใจเราไม่ดีหัวใจเราล้มเหลวปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างมันก็น็อกมันก็ตาย
โอ้ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้ก็เลยต้องหันมาให้ความสำคัญแล้วก็ดูแลใส่ใจในเรื่องของหัวใจมากพอสมควรเลยค่ะ
ค่ะพอดูรายการจบวันนี้ปั๊บนะเดี๋ยวคุณพี่ต้องไปนี่เลยค่ะเข้าโปรแกรมโรงพยาบาลแล้วตรวจเช็คหัวใจบ้างแล้วค่ะน้องฮอนค่ะเพราะว่าช่วงนี้หัวใจของคุณพี่เนี่ยรู้สึกว่ามันเต้นผิดปกติ
<laughs> อืม อ่อนแอหรือเปล่า อ๋อเต้นอยู่แต่อ่าหรือว่าอ่อนแอ
<laughs> พี่เต้นผิดจังหวะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> เอออาจจะมีการ spark ใครหรือเปล่าเอ๊ะ
อันนั้นน่ะสิไอ spark คงไม่ spark อาจจะมีแบบแป๊บๆอะไรอย่างนี้บ้าง
อ๋อ อ่านะก็ต้องไปตรวจเช็คหัวใจกันอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะคุณผู้ชมคะแต่วันนี้ค่ะเวลาของรายการสายด่วนสุขภาพนั้นนะคะก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับรายการดีๆแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ใหม่ค่ะทุกวันและเวลาเดิมค่ะวันนี้ฮอลและพี่แอปเปิลนะคะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ